Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้หาน้ำตาเล็ด เมื่อแม่ตั๊กสร้างตำนานรีวิวหนังจนต้องร้องอุทานว่าเกินปุยมุย
อันนี้ง่ายเลยสำหรับคุณตั๊กพร้อมนะ
ขมือบขมือบ
ยัง
โอ้ ทีมงานไปหาดูเลยนะเรื่องขมือบมีนะลูก
แล้วเวลาผู้ชายคนไหนแค้นๆพอเข้าไปก็มีปิ๊บก็มีปิ๊บขาดเลย จริงๆ
และที่สำคัญหนังได้รางวัลด้วยมึง
และเกมที่ทำให้เต๋าเศรษฐพงศ์ต้องเปลืองตัวขนาดนี้
หมวดแรกของเรา ชื่อขนมไทยโบราณ
ขนมขี้หมา ไม่มีขี้หนูขนมลิ้นหมาไม่มีพี่ไปหมาขนมตดหมาไม่มี ขนมควาย ขนมควาย
ไอ้เต๋าเต๋าว่ายมาสิลูกมาเร็วมาเจอขนมควายแล้ว
แม่เอาเต๋าออกมา
เต๋าเต๋ายังไง โอ้ย ควายแม่กูเจอขนมควายเจอขนมควาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus